เอ๊ะแล้วนี่ลุงต้องทำอะไรอีกไหมล่ะพ่อหนุ่ม
ไม่มีอะไรแล้วหรอกครับลุงเป็นธรรม ก็แค่เอาใบแจ้งความไปที่อำเภอให้เขาออกบัตรใหม่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
อืมขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม แก่แล้วก็อย่างนี้แหละหลงหลงลืมลืมชอบทำไอ้โน่นไอ้นี่หายอยู่เรื่อยเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับลุง
เออแล้วนี่หมวดตั้มล่ะเขาไปไหนซะล่ะ ออกเวรแล้วเหรอ
อ๋อรายนั้นเหรอครับเขากำลังมีปัญหาครับลุง เขาถูกไล่ออกจากราชการ คงจะไม่ได้มาเข้าเวรอีกนานแล้วครับ
อ้าวแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะพอจะเล่าให้ลุงฟังได้ไหมพ่อหนุ่ม
หมวดตั้มน่ะแกถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วยรถบรรทุกนะครับ
เป็นไปไม่ได้นะ คนอย่างหมวดตั้มเนี่ยนะ
ครับพวกเราก็ไม่เชื่อเจ้าตัวเองเขาก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นี่เขาเลยยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่สั่งลงโทษเขาไปเมื่อวานนี้เองแหละครับ
อืมยื่นอุทธรณ์คำสั่งไปก็ดีแล้วละ
แล้วนี่ก็เห็นว่ากำลังรวบรวมหลักฐานจะไปยื่นฟ้องศาลปกครองอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
เอ๊ะฟ้องศาลปกครองเหรอ อืมลุงว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะ
อ้าวทำไมล่ะครับลุงเป็นธรรม
ก็หมวดตั้มน่ะเขาเพิ่งยื่นอุทธรณ์คำสั่งไปเมื่อวานนี้เองไม่ใช่เหรอก็ต้องรอให้เขาวินิจฉัยก่อนสิแล้วค่อยดูผลว่าเป็นยังไงถ้าไม่พอใจค่อยไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง
อ้าวอย่างนี้ถ้ารอไปนานๆแล้วยังไม่รู้ผลล่ะครับจะทำยังไง
อ๋อโดยปกติก็ต้องดูก่อนนะว่าเรื่องนี้เขามีกฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องวินิจฉัยให้เสร็จเมื่อไหร่แล้วถ้าหน่วยงานเขายังไม่วินิจฉัยให้จนเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วแล้วก็ค่อยไปฟ้องศาลปกครองขอให้เร่งการพิจารณาอุทธรณ์ได้
งั้นผมต้องรีบไปบอกหมวดตั้มแล้วล่ะครับ แกจะได้ไม่เสียเที่ยว ขอบคุณมากนะครับลุงเป็นธรรมที่ช่วยอธิบายให้ฟัง
ไม่เป็นไรหรอกก็ตำรวจน่ะบริการประชาชนอยู่เป็นประจำ นานๆน่ะประชาชนจะได้บริการตำรวจสักทีก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> ครับด้วยความยินดีครับลุงเป็นธรรม